เดินละเดินละได้แรงกำลังทั้งคู่ เออ เละก็เดินปั้นก็เดินแล้วเดินอัดเลยสุดท้าย เออ เออเออ เออ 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 ระวังหัวด้วย เดินทั้งคู่แหละ ยกนี้เอาไว้ได้กำลังเอาปะทะแรงปะทะไว้ใช้ เออ เออ เออเออ เออ ดีทั้งคู่ดี เอากำลังยกสุดท้ายละยกสุดท้ายละกำลังทั้งคู่ มีในการทั้งคู่ เออ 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 ดี ดีเต็มที่ลูก ให้ได้ทั้งคู่ได้ประโยชน์ทั้งคู่ เก็บค้างด้วย ถอยลูกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ลงไปลงไปเดี๋ยวล้ม มืออย่าหล่นมืออย่าหล่น ดีลงดีลงกันดี ดี ปะทะเลยยกนี้ต้องปะทะแล้วสุดท้ายแล้ว ให้ได้ประโยชน์จากการปะทะ มืออย่าตกมือขวาอย่าตกปั้น หนูถอยด้วยลกเขาล้มเดี๋ยวพี่เขาโดนล้มลงล่างลงล่าง เดี๋ยวพี่เขากระทะล้มลงดูข้างล่าง พี่เขาซ้อมลงดูข้างล่าง ดีอัปเปอร์คัตดี ดี ดีไป ดีดี ดีลงนวมกันดี ได้แรงปะทะได้แรงปะทะทั้งคู่ ดีดีลงกันดีลูก ได้แรงปะทะ ลงให้ได้เกิดแรงปะทะเดี๋ยวใกล้วันแข่งขันแล้ว30 วินาที30 วินาทีสุดท้ายแล้ว